One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้พี่ไฟอยู่ที่ร้านอาหารจีนนะคะเพื่อนพอดีมาธุระ ข้างนอกนะคะเพื่อนเลยแวะกินข้าวนะคะ แวะกินข้าวที่ร้านอาหารนะคะเพื่อนเนาะ เสียงก็จะเจียวจ้าวนิดนึงนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศนะคะเพื่อนเนาะ เพื่อน นี่เป็นตู้ปลาทองนะคะเพื่อนนะอยู่ในร้านอาหารนะคะเพื่อนนี่เนาะ ตอนนี้พี่ใบ รออาหารมาเสิร์ฟนะคะเพื่อนนี่เนาะนี่ในบรรยากาศนะคะ ในบรรยากาศในร้านนี้นะคะเพื่อนนี่เนาะ คนก็เยอะพอสมควรนะคะเพื่อนนี่เนาะให้ดูนะคะ นั่งคนเดียวนะคะเพื่อนพอดีคุณสาไม่เข้ามาด้วยนะแกไปธุระ ให้พี่ใบมากินคนเดียวนะคะแล้วก็สั่งอาหารกลับบ้านด้วยนะคะเพื่อนสั่งข้าวผัดนะคะ นี่เนาะ พนักงานนะคะเป็นร้านอาหารจีนนะคะเพื่อนนี่เนาะให้ดูนะคะพี่ใบก็สั่ง หมูกรอบนะคะเพื่อนหมูกรอบแล้วก็ข้าวผัดนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ นี่ให้เบิงนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็รออาหารอยู่นะคะ ค่ะเพื่อนๆอาหารพี่ใบก็มาถึงแล้วนะคะPeking duck นะคะเพื่อนเนาะ ไม่ใช่ Peking duck นะคะ Peking pork นะคะ <laughs> นี่นอนเพื่อน หมูกรอบนะคะหมูกรอบราด ซอสนะคะเพื่อนนี่นะคะข้าวผัดนะคะเพื่อนเนาะ ข้าวผัดเสิร์ฟมากับข้าวผัดนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะคะมาเด้อผู้ใดบ่มีหยังกินนะคะมากินข้าวกับพี่ใบนะคะมาเด้ออยู่สักนะคะ แน่นอนเพื่อน <laughs> ไม่ได้ใส่ขากล้องนะเพื่อนมองไม่เห็นอาหารเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะ มันแซ่บคือเก่าเพื่อนนี่เนาะ อาหารจีนนะคะอาหารจีน กับน้ำผึ้งนะคะเพื่อน อยากกินเป็ดเพื่อนอยากกินเป็ดเขาบอกว่าคุณต้องออเดอร์ 24 hour เพื่อน 24 ชั่วโมงนะคะกินเป็ด เพราะว่า มันมีจำกัดเราต้องออเดอร์เอาเพื่อน หวาน หวานน้ำผึ้ง แซ่บคือเก่า
She said that once when we were all going down to the
มื้อเที่ยงนะ มื้อเที่ยงพี่ไป
But this is the whole thing about
Fried rice. This is a Chinese restaurant in the Hervey Bay. ดีกว่าไม่มีกินเพื่อน กินนี้แล้วก็ตอนเย็นก็ไม่ต้องทำกับข้าวเพื่อน เพราะว่าออเดอร์ข้าวผัดให้คุณสาแล้วน้องเพื่อน เราก็ไม่ต้องทำอาหารเย็นนะคะสบายนะคะ ส่วนพี่ปายก็ เย็นนี้ก็ถ้าหิวอีกก็กินมาม่าเพื่อน ถ้าหิวเราก็กินมาม่า วันนี้ก็มีจดหมาย ผลของ ที่พี่ปายไปเช็คมะเร็งเต้านมนะคะเพื่อน ผลก็คือเคลียร์นะคะเพื่อนไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพื่อน แล้วเขาก็จะมีจดหมายมาให้ทุก2 ปีนอนเพื่อนเพื่อเราจะเช็คมะเร็งเต้านมทุก2 ปีนะคะเพื่อนที่นี่นะคะ หลังจากเรามีการเช็คครั้งแรกแล้วต่อไปต้องเช็คทุก2 ปีนะคะ ลืมกด <laughs> ลืมกดกล้อง อร่อย นี่น้องเพื่อน มาเล่าเรื่องผลนั่นมะเร็งเต้านมเมื่อวานนั่นเพื่อน มีจดหมายมาเมื่อเช้าแล้วน้องก็คือไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรเลย ผลคือเคลียร์นะคะไม่มีมะเร็งเต้านมนะคะเพื่อน แต่ว่า ถามว่าทำไมต้องเช็ค เพราะว่าถ้าเราอายุเยอะแล้วเราต้องเช็คนะคะเพื่อน อยู่ต่างประเทศถ้าคุณเช็คทีหนึ่งนั่นเพื่อน เขาจะให้คุณเช็คทุก2 ปีเลยถึงจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์คุณก็ต้องเช็คนะเพื่อนๆนี่นะอีก2 ปีพี่ใบก็จะต้องไปเช็คอีกนะคะเพื่อนเขาก็จะมีจดหมายมาตามตัวเลยนะคะ เป็นอะไรที่ ดีมากๆใน มากๆเลยสำหรับ ต่างประเทศนั่นเพื่อนของรัฐบาลนะเพื่อน
That's
ก็เลยอยากเล่าให้ฟังเพื่อน
We wanted to join,
กินไปคุยไป อร่อย
people there we weren't impressed with.
Yeah, he said, I seen him 2 weeks ago, and he said, is that Ron still there? And I said, well, no, I think he's gone. I think he resigned. And he goes, oh. So, and then he got telling us about all this crap. No, but just they can't seem to attract new members.
Philip was the secretary, and there was a female president. Anyway, now, the couple you had the problem with and we had the problem with are president and secretary.
อร่อยมากเพื่อน
I've seen one of there, yeah. Anyway, so we that's why we went to see him. I don't really want to join.
พี่ใบถ่ายคลิปนี้ไปนะคะเพื่อนไม่รู้จะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่ามันมีเพลงนะคะเพื่อน
You've got to have a second tank for your grey water. It's not a problem, but
ขอบคุณทุกคนนะคะ
then you go to more places. You could go to school grounds and schools.
ถ้าใครชอบวิดีโอของพี่ใบยังไงนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องนะคะจะได้มีกำลังใจนะคะ
They say they're not, but they are. There's also
ไปก่อนละเด้อนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ